สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีเมษชาวราศีเมษพิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับผม พลังงานราศีเมษนะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศีเมษ โอเคถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณได้ The Star The Temperance ผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณนะฮะสำหรับความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยกำลังจะค่อยๆเข้ามาหาเพราะว่าคุณได้ The Temperance The Star The Temperance เป็นสถานการณ์ที่สิ่งที่คุณตั้งมุ่งหวังตั้งใจไว้เนี่ยค่อยๆเข้ามานะฮะมันจะไม่ได้เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บมันจะไม่ได้เข้ามาแบบกระทันหันทำให้คุณตั้งตัวไม่ติดนะครับผมซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วชาวราศีเมษอยากให้เกิดในลักษณะปุ๊บปั๊บมากกว่านะฮะคุณจะรู้สึกว่าอดรนทนไม่ได้นะครับเขาเรียก impatient นะฮะด้วยพลังงานของ The Temperance เนี่ยเป็นพลังงานที่บอกให้คุณ ค่อยๆใจเย็นๆนะฮะ ค่อยๆใจเย็นๆสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยคุณได้ Three of Swords เป็นสถานการณ์ที่อาจจะต้องระวังระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าคุณเองอาจจะเจอคู่แข่งคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์โดยที่อาจจะอยู่ในทางความสัมพันธ์รักสามเศร้าหรือว่ามีมือที่3เข้ามานะครับผม Three of Swords เป็นพลังงานเรื่องของ มีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่ไม่ตรงใจที่ไม่ถูกใจสำหรับตัวคุณอยู่ซึ่ง จุดนี้เป็นสถานการณ์ที่ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณ สิ่งที่ช่วยมากที่สุดสำหรับตัวคุณในขณะนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากด้วยก็คือการอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะครับผมอย่าเพิ่ง ลงมือตัดสินใจอะไรหรือว่าลงมือกระทำอะไรนะครับผมเข้าใจเลยว่าสำหรับชาวราศีเมษเป็นอะไรที่ ยากยิ่งนะฮะถ้าบอกให้คุณไปวิ่งรอบสนาม3รอบคุณเองอาจจะบอกว่าโอเคง่ายนะฮะแต่ถ้าเกิดให้คุณนิ่งสงบนิ่งยืนสงบนิ่งอยู่เฉยๆในสนามบอลในสนามวิ่งเนี่ยคุณอาจจะ ไม่เกิน30วินาทีคุณก็ยุกยิกยุกยิกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกำลังรู้สึกว่าคุณเอง กำลังต่อสู้กับความต้องการภายในของตัวคุณกับสถานการณ์รอบนอกแต่สิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นถ้าคุณค่อยๆใจเย็นอดทนรอนะครับผม <coughs> คุณได้ Seven of Swords เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจหรือการลงมืออะไรในตอนนี้ไปเลยเนี่ยคุณเองจะมองไม่เห็นภาพบางส่วนที่เป็นสถานการณ์สำคัญสำหรับความสัมพันธ์พูดง่ายๆว่าเหมือนกับด่วนสรุปไปแล้วบทสุดท้ายมันกำลังจะออกมากลายเป็นว่าคุณเองตัดสินใจพลาดเพราะว่าคุณไม่ได้รอไอ้บทสุดท้ายจุดนี้นะฮะคุณได้ Seven of Swords เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่คาดไม่ถึงนะฮะ อยู่ตรงนั้นนะครับผมคุณรู้สึกว่า เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ ลวงตานะฮะรับลวงพลาง รับลวงพลางแบบนั้นเป็นสถานการณ์ที่ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะต้องให้ความสนใจและให้ความระมัดระวังหน่อยนะฮะอย่าใจร้อนนะครับผม โอเคในเรื่องของสุขภาพนะฮะ โอเค ชาวราศีเมษนะครับผม <coughs> คุณได้ Five of Pentacles King of Wands The Moon นะฮะแล้วก็ Queen of Swords โลกนี้เพื่อนกันดีนะฮะเรื่องของสุขภาพชาวราศีเมษนะครับผมเจอลักษณะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับธาตุไฟอีกแล้วคุณได้ King of Wands The Moon เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหามีเกณฑ์มีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอวัยวะที่เกี่ยวกับเคลื่อนที่เคลื่อนไหวแขนขา หัวเข่าข้อต่อต่างๆนะครับพวกจอยอะไรพวกนี้นะฮะอาจจะต้องระมัดระวังนะครับผม King of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณเองรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเนี่ยอาจจะใช้ อวัยวะแบบนั้นอวัยวะเหล่านั้นเนี่ยมากจนเกินไปนะครับผมหรือเป็นไปได้ว่าไม่ได้ใช้มากก็แล้วแต่ว่าขาดการดูแลเพราะฉะนั้น พวก การออกกำลังกายนะครับการดูแลนะครับผมการกินอาหารที่เข้าไปบำรุงไอ้ส่วนของ <coughs> พวกข้อต่อพวกอะไรพวกนี้นะฮะมีสิ่งเขาเรียกอะไรมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและอย่าลืมนะครับผมเนื่องจากตัวคุณนะฮะชาวราศีเมษเป็นธาตุไฟนะครับผมคุณเองมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ น้ำนะครับผมอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆอย่าลืมทำให้ร่างกายเย็นลงนะครับผมอย่าทำให้ตัวเองรู้สึก ร้อนตลอดเวลาเพราะว่าชาวราศีเมษอยู่แล้วครับ activity เนี่ยมาเต็มนะครับผมคุณเองอาจจะ เหมือนกับรู้สึกว่าโอเคซึ่งไอสถานการณ์นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคนะเป็นกลุ่มอาการหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่แบบคุณเองอาจจะรู้สึกเจ็บๆหรือว่าอะไรแค่นั้นนะอาจจะไม่ได้เป็นโรคที่แบบรุนแรงร้ายแรงหรือต้องเข้าไปดูแลหรือรักษาแต่ว่าเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าไม่เป็นมันก็จะดีกว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่อาจจะเจ็บป่วยในเรื่องของข้อในเรื่องของกระดูกหรือว่าในเรื่องของการอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเดินเท้านะครับผม ขาหรือว่าแขนหยิบจับอะไรพวกนี้นะฮะคุณได้ Queen of Swords เป็นสถานการณ์ที่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยว่าจุดนี้คุณควรจะเขาเรียกว่าหยุดพักนะครับพักผ่อนหน่อยเพราะว่า Queen of Swords เป็นสถานการณ์ที่บอกว่าไอ้ปัญหาเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาพื้นฐานหรือเป็นปัญหาเล็กๆสำหรับตัวคุณน่ะแต่ว่ามันอาจจะพัฒนาไปเป็น สถานการณ์ที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับผมถ้าเกิดขาดการดูแลและเอาใจใส่นะฮะ Queen of Swords เป็นสถานการณ์ที่บ่งชี้เรื่องของความยุ่งยาก complexities นะฮะเรื่องของสถานการณ์อะไรที่ไม่สามารถที่จะตัดสินได้โดยง่ายนะฮะมองดูแล้วตัดสินเนี่ยไม่ใช่ครับเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับมีบางอย่างที่อยู่ในรายละเอียดอยู่ในดีเทลแล้วต้อง ลงลึกกับมันตรวจลึกกับมันนะฮะสำหรับใครที่มีเกณฑ์ที่ตรวจสุขภาพประจำปีหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะ ให้ เน้นนะครับชาวราศีเมษให้เน้นในเรื่องของกระดูกนะครับข้อต่อแบบนั้นนะฮะโอเค ไปต่อกันเรื่องงานนะครับชาวราศีเมษนะฮะ โอเคในเรื่องงาน คุณได้ Eight of Cups Queen of Cups Page of Wands นะฮะและ Four of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองจะถูกบอยคอตนะ <laughs> ตัวคุณเองในสถานที่การงานเนี่ยนะเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยจะค่อยๆเขาเรียกอะไรจะไม่ค่อยได้การตอบรับที่ดีลูกน้องใช้ก็ไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการนะอาจจะได้งานก็จริงแต่ว่าเป็นแค่งานนะ <coughs> ไม่ได้แบบเอานำเอาไปใช้ได้จะต้องกลับมาแก้ไขหรือมีการเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับชาวราศีเมษที่ตัวเองเป็นเจ้านายนะฮะมีลูกน้องอาจจะต้องเผื่อเวลาเพื่อแก้งานหรือว่าเพื่อ จัดการงานให้ถูกต้องนะครับผมสำหรับใครที่เป็นนายตัวเองหรือนักลงทุนเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะอยู่ในสภาวะที่หาจุดที่สนใจหรือว่าหาจุดที่พร้อมที่จะลงทุนยากมากๆนะฮะอาจจะเกิดจาก2ปัจจัยอันที่1คือตัวเองคุณเองนะครับอาจจะยังไม่มี โมเมนต์ดีๆหรืออาจจะไม่มีสถานการณ์ ของการลงทุน scenario ไหนหรือว่า แผนการไหนที่เหมาะสมที่สามารถทำได้อยู่ในตอนนี้ อันที่2คือเรื่องของ เงินทุนหรือว่าเรื่องของสิ่งต่างๆ อาจจะยังรออยู่และอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมนะฮะ Four of Pentacles เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าเป็นไปได้ถ้าจะให้พูดในเรื่องของงานเนี่ยผมเชื่อว่า จุดนี้ไม่ใช่จุดที่จะก้าวกระโดด แต่จุดนี้เป็นจุดที่ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีละเล็กทีละน้อย เก็บข้อผิดพลาดนะครับผมเป็นช่วงในการตรวจทานนะตรวจ proof หรือว่าทบทวนให้ดีๆนะฮะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะยืมความสามารถถ้าเกิดคุณมีเพื่อนแล้วเพื่อนคุณอยู่ในราศีกันก็ยืมความสามารถของความละเอียดของเขามาช่วยนะเพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำให้เสร็จสิ้นตามกำหนดเวลาหรือก่อนกำหนดเวลาแต่อาจจะมองข้ามประเด็นบางประเด็นอะไรที่สำคัญ ในสถานการณ์นี้เรื่องของการงานจำเป็นจะต้องดูค่อนข้างที่จะละเอียดอีกนิดหนึ่งนะครับผม โอเค คุณได้ Four of Pentacles หมายถึง stability หมายถึง conservation แล้วก็หมายถึง security เป็นสถานการณ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม เป็นสถานการณ์ที่ต้องทำทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ โอเคไหมฮะชาวราศีเมษนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องงานเนี่ยอย่าเพิ่งเขาเรียกอะไรดี ตัดสินใจ หันหลัง 180 องศา U-turn กลับหลังหันอะไรแบบนั้น ให้ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ต่อไปนะฮะในเรื่องของ ครอบครัวสมาชิกในครอบครัวดูซิว่าจะมีอะไรให้คุณบ้างนะครับ ในเรื่องของครอบครัวคุณได้ The Fool The Empress The Hermit The Emperor โอเค The Fool The Empress เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง เห็นโอกาสดีๆในที่เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวหรือเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะแต่ว่า ไม่มีประสบการณ์หรือไม่ได้ตัดสินใจหรือไม่กล้าที่จะตัดสินใจเพื่อเปิดโอกาสตรงนั้นนะครับผมหรือว่า คือ ผมเชื่อว่ามีโอกาสบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณแล้วคุณสามารถทำได้ให้เกิดสิ่งที่แบบประสบความสำเร็จได้แต่ว่า จุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองจะต้องมีความกล้าและก็ตัดสินใจลงมือทำแน่นอนแหละความเสี่ยงเป็นของคู่กันแต่ว่าถ้าคุณไม่เริ่มที่เสี่ยงจะตอนนี้เนี่ยมันก็จะไม่ทันการนะครับผมด้วยพลังงานของ The Hermit The Hermit เป็น introspection เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอย่ามองแค่ผิวเผินสำหรับตัวสถานการณ์ต่างๆในครอบครัวให้มองไปถึงจิตใจแทนที่จะถามว่าเธอทำแบบนั้นทำไม เธอทำแบบนั้น ทำไมเธอทำแบบนั้นหรือทำไมทำแบบนั้น ให้ถามเขาว่า อะไรที่ ทำให้เธอทำแบบนั้นคือมองไปให้ลึกลง1ขั้นหรือลึกลงมากกว่า1ขั้นก็แล้วแต่ลึกลง1ขั้นในถึงในความสัมพันธ์ในจิตวิญญาณในความรู้สึกของเขาอย่าเพิ่งมองแค่การกระทำของเขาในสถานการณ์ของ สมาชิกในครอบครัวให้มองถึงอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรืออะไรเป็นแรงขับดันให้เขาตัดสินใจแบบนั้นนะครับ คุณได้ The Emperor เป็นสถานการณ์ที่ คือ พูดง่ายๆในเรื่องของครอบครัวเนี่ยคุณได้ทั้ง The Empress The Emperor เป็นพลังงานที่เหมือนกับหยินกับหยางเหมือนกับตัวคุณเองจะเห็น สถานการณ์ทั้งสองด้านของสมาชิกสมมุติว่าสมาชิกในครอบครัวของคุณแบ่งเป็น2ฝ่ายอย่างเงี้ยคุณจะได้เห็นสถานการณ์ทั้งสองด้านแล้วคุณเองเนี่ยต้องเลือกว่าคุณเองจะเป็นคนกลางหรือคุณเองจะเป็นคนที่จะไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมโอเคไหมเป็นสถานการณ์ที่จะต้องการการไกล่เกลี่ยนะครับผมเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการมีความคิดเห็นแตกแยกกันนะอาจจะมีการทะเลาะกันในครอบครัวเกิดขึ้นคุณเองอาจจะต้องเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือหรือคุณเองอาจจะเป็นคนที่เข้ามาประสานนะครับผมและอย่าพยายามทำให้มันแย่ไปกว่าที่มันเป็นอยู่นะครับในเรื่องของครอบครัวนะ โอเคต่อไปในเรื่องของการเงินของคุณนะครับผม โอเคถือว่าดีนะฮะคุณได้ Knight of Cups The Magician Eight of Swords และ The High Priestess โอเคในส่วนของสถานการณ์ของตัวคุณคุณได้ Knight of Cups The Magician เป็นสถานการณ์ที่ณตอนนี้เนี่ยคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรในเรื่องของการเงินของตัวคุณนะฮะคุณรู้ว่าจะต้องจัดการอะไรคุณเขาเรียกว่าอะไรดี คุณจะได้การยอมรับหรือว่าคุณเองจะได้การตอบสนองนะฮะที่ดีสำหรับการตัดสินใจนั้นอันหนึ่งจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยสนับสนุนคุณต้อง มั่นใจก่อนว่าไอสถานการณ์ที่คุณจะตัดสินใจเนี่ยมันดีกับทุกๆฝ่ายจริงนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดตัดสินใจผิดรอบนี้เนี่ยคือไม่มีใครมาเบรกคุณนะครับไม่มีใครมาห้ามคุณเลยเป็นแบบเหมือนเขาเห็นดีเห็นงามกับตัวคุณไปเลยเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับได้เพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะต้องทบทวนให้ดีนะฮะไม่มีใครคอยที่เป็นคนเหมือนกับเคาน์เตอร์คุณหรือว่าคอยแย้งคุณว่าเฮ้ยแบบนี้มันเสี่ยงแบบนี้ไม่ดีไม่ดีอะไรลักษณะนี้ในเรื่องของการเงินรอบนี้นะถ้าผิดผิดยาวเลยแต่ถ้าถูกก็โอเคเลยนะครับโอเคไหม Eight of Swords the High Priestess ยิ่งเป็นจุดที่อาจจะต้องบอกเลยว่าตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจให้ดีๆนะครับผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย The High Priestess เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ความคิดต้องใช้ความละเอียดละเมียดละไมในการตัดสินใจนั้นนะครับโอเค สุดท้ายเรื่องของอริมิตรสหายนะครับเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับชาวราศีเมษ โอเค ในรอบนี้นะฮะ เรื่องของคนรอบข้างอริมิตรสหายนะฮะ คุณได้ The Hangman The Hierophant Nine of Swords และ Seven of Cups นะฮะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองจำเป็นจะต้องแยกออกจากเพื่อนฝูงนะครับผม เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองใช้การตัดสินใจโดยเพียงลำพังดีที่สุดด้วยพลังงานของ The Hierophant เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ คุณตัดสินใจบน ข้อกำหนดกฎระเบียบเท่านั้นนะครับ อย่าไปสนใจในเรื่องของความรู้สึกของคนรอบข้างมากนัก และให้สนใจ แต่เรื่องของกฎระเบียบด้วยพลังงานของ The Hierophant เป็นลักษณะของ กฎระเบียบ law and regulations นะครับโอเค คุณได้ Seven of Cups เป็นสถานการณ์ที่ ให้ระมัดระวัง ความคิดภายนอก ความคิดของอริมิตรสหายเนี่ยที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง เป้าหมายหรือ goals ของคุณ การตัดสินใจของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงให้ตัวคุณแยกตัวออกมาเพื่อตัดสินใจจะเป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมษนะฮะโอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากนะครับผมอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์นะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมมีปัญหาปรึกษาหมอปองสแกน QR code ก็ได้นะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจนะครับผมเล็กๆน้อยๆสมัครสมาชิกนะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์